คราวนี้ลองไปดูที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะสำนักข่าวซินหัวมีการรายงานข้อมูลล่าสุดออกมาค่ะว่าที่ประเทศจีนเขาพบว่ามีทารกวัย 3 เดือนติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ โดยสำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานนะคะว่าผู้ปกครองของทารกน้อยวัย 3 เดือนซึ่งป่วยด้วยโรคโควิด-19 เปิดเผยข้อมูลมาว่าลูกของพวกเขากำลังได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสมณโรงพยาบาลพิเศษที่นครต้าเหลียนมณฑลเหลียวหนิงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจีนค่ะสมาชิกครอบครัวทั้ง 3 รายได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยโควิด-19 ที่ติดเชื้อในท้องถิ่นเมื่อวันศุกร์และอยู่ระหว่างการรักษาที่หอผู้ป่วยแห่งเดียวกันในโรงพยาบาลประชาชนต้าเหลียนหมายเลข 6 สังกัดมหาวิทยาลัยการแพทย์ต้าเหลียนซึ่งทั้งหมดมีอาการทรงตัวขณะเดียวกันคณะกรรมการสุขภาพเทศบาลเมืองต้าเหลียนก็ได้จัดส่งแพทย์ 9 คนจากโรงพยาบาลเด็กต้าเหลียนสังกัดมหาวิทยาลัยเพื่อช่วยรักษาผู้ป่วยทารกรายดังกล่าวคุณพ่อของทารกน้อยระบุว่าเราสัมผัสได้ถึงความห่วงใยและความรักที่ผู้คนมีต่อลูกของเราแล้วก็เชื่อว่าเราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้แน่นอนตราบที่ทุกคนป้องกันตนเองอย่างเหมาะสมและเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่การแพทย์ของเราค่ะ